สำหรับในวันนี้นะครับเราสองคนจะมารีวิวกางเกงยีนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็แจ็คเก็ตรุ่นใหม่ในคอลเลกชัน Luxury Vintage
ว่าเราเริ่มมาตั้งแต่ผืนผ้าเลยที่เราเลือกใช้
ผม
cotton จากประเทศอียิปต์ที่เรียกว่าเป็น Finest Cotton ด้วยคุณสมบัติของ
ต้องนะครับ
cotton จากประเทศอียิปต์อะครับมันเป็น cotton ที่มีเส้นใยที่มีความละเอียดมาก มันทำให้เวลาเราปั่นเส้นด้ายแล้วก็ทอออกมาเนี่ยผืนผ้าเนี่ยจะมีความนุ่มลื่นมากๆ
ตัวเนื้อผ้าบนรุ่นนี้นะครับ PIGER WORKS เนี่ยปั่นเส้นด้ายมาในรูปแบบ nep เนี่ยก็คือการปั่นเส้นด้ายในแบบมีปมนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายหนังม้า Horsehide นะครับ
ครับจากโรงงานฮอลวีนสหรัฐอเมริกาครับ
ครับผม
ตัวกระเป๋าหลังเนี่ยเราก็ไม่มีการเดินลายครับแล้วก็ไม่ได้มีการปักอักษรไว้ด้านในแต่จะมีโลโก้ก็คือเป็นป้ายแถบของเราจะเป็นป้ายแถบสีเขียวตัวอักษรสีทอง
อย่างรุ่นนี้เนี่ยเรามีการใช้ตัววัสดุที่เป็นตัว mix alloy นะครับ mix alloy มาครับเม็ดกลางเนี่ยมีตัวโลโก้
มีอลอยครับผม
rivet ก็จะเป็น
ทองแดงครับผมจาก Scoville USA เราจะใช้ด้ายเส้นด้ายเนี่ยที่ไซส์เล็กลงเพื่อให้ฝีเข็มที่มันมีความละเอียดดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นสีริมก็จะเป็นสีแดงครับแดงดำแล้วก็พันกับดิ้นทองตัวนี้ทำออกมาเป็นทรงประมาณไหนครับพี่หนึ่ง
ทองแดงนะครับ ขึ้น ครับ ตัวนี้จะทำออกมาในทรงเอวสูงนะครับแล้วก็เป็นกระบอกที่กว้างนะครับ inspire มาจากทรงโนแปดของเราแล้วก็ประสานกับทรงวินเทจในอดีต
ครับประมาณนี้สำหรับกางเกงยีนเดี๋ยวเรามาดูแจ็คเก็ตกันบ้างเนาะ
ครับ ได้ครับนี่
ตัวนี้ครับทำออกมาในรูปแบบ Type One แจ็คเก็ตครับมีกระเป๋าเดียวแล้วก็มี belt ที่ด้านหลัง
ได้
แล้วก็ปรับให้มีความยาวตัวเนี่ยสั้นลงแล้วก็ความยาวแขนสั้นลงเหมาะกับการแต่งกายในสไตล์วินเทจแล้วก็เข้ากับการใส่กับกางเกงยีนเอวสูงมากๆครับผม
ครับผม ช่วงตัวที่ปรับให้สั้นขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สั้นมากแต่มันสั้นในแบบ balance นะครับแต่งตัวง่ายนะครับด้วย
แต่รู้สึกว่าพอเราใส่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเป็น15 ออนที่มีความแบบนุ่มสบายมากอะ
ใช่ครับ
ผ้าเสื้อมันมีความแบบไม่ได้หนักแล้วก็แบบใส่สบายจริงๆแล้วก็ detail อื่นๆก็จะเป็นแน่นอนครับเป็นด้ายเส้นเล็กลงป้ายหนังที่เป็นหนังม้า horsehide เหมือนเดิมนะครับกระดุมต่างๆก็ยังเป็น material เดียวกันครับรวมไปถึง
ครับ
rivet ด้วย
อย่างตัวนี้จะมาในกระดุม4เม็ดนะครับเป็นแบบ Luxury ที่มาในสไตล์วินเทจที่ปีลึกๆมากๆนะครับไต้วัน
Type One กระดุม 4 เม็ดนี่ครับเรามีการกุ้นผ้าไว้
แล้วผ้าตรงนี้เห็นว่าเป็น Egyptian ด้วย
ใช่ครับผ้าตัวนี้เป็น Egyptian cotton ด้วย
สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับแจ็คเก็ตไทวันของ
เรียกว่าละเอียดกันมากๆครับผม
PIGER WORKS เรานะครับ
ใช่ครับเรียกว่าอยากให้มาลองสัมผัสเลยครับจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีความนุ่มสบายผ้าเนี่ยมีความนุ่มสบายมากๆไม่เหมือนใครจริงๆสำหรับกางเกงยีนที่เป็น
ไม่เหมือนใคร
Egyptian cotton เนาะ